ครับก็ขอสวัสดีและก็ขอทักทายกับชาวราศีกันย์ วันนี้เราก็จะมาดูดวงชะตากันก่อนว่าภายในช่วงของเดือนตุลานี้ เป็นอย่างไรในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานการเงินจะมีการเปลี่ยนแปลงอยู่บ้างในช่วงนี้ ในเรื่องของการงานของท่านในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ก็ถือว่าจะมีงานทำอยู่เรื่อยๆเรียกว่าไม่ค่อยติดไม่ค่อยขัดอะไร อยากได้อะไรในช่วงนี้ท่านก็ย่อมจะทำได้เสมอ จะมีคนคอยนำพา ให้ในเรื่องของการงานของท่านนั้นไปได้ดี ท่านจะทำอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือไม่ว่าจะเป็นงานเล็ก หรืองานใหญ่ๆก็สามารถทำได้ในช่วงนี้ ถ้าหากว่าเราเป็นลูกน้องก็ต้องคอยระมัดระวัง จะมีคนมาพูดมาจาที่เรียกว่าทำให้เรานั้นเสียสมาธิในการทำงานหรือว่าเสียความรู้สึกได้ ในช่วงนี้ก็ให้ท่านระวังไว้หรือมิฉะนั้น ท่านจะต้องใจเย็นๆไว้อย่าได้มีเรื่องมีราวอะไรถ้าหากว่า มีเรื่องมีราวอะไรแล้วจะทำให้งานของท่าน ที่เกิดอยู่ในราศีกันนั้นมีการสะดุด มีการติดขัดได้ในช่วงนี้ ในเรื่องของการเงินการทอง ช่วงนี้ก็ถือว่า จะมีรายจ่ายอยู่บ้างพูดกันง่ายๆ สิ่งแวดล้อมรอบตัว อาจจะมีการชำรุดผุพังหรือว่าของใช้ของสอย ของในครัวเรือนในบ้านในช่องหรือว่าในร้านค้า เราก็จะต้องหาเปลี่ยนหรือว่าเปลี่ยนใหม่หรืออีกอย่างหนึ่ง ถ้าหากว่าเราขายของมีลูกน้อง อันนี้ก็ให้ท่านระมัดระวังท่านอาจจะต้องปวดหัวสักหน่อย เกี่ยวกับในเรื่องของลูกน้องบางคนก็ดีบางคนก็ไม่ดีบางคนมาสายบางคนมาช้า บางคนก็ลาทำให้งานของเรานั้นมีการสะดุดมีการติดขัดไปได้ในช่วงนี้ ก็ขอให้ชาวราศีกันนั้นจงใช้ความอดทน สิ่งไหนที่มีความ ยุ่งยากเราก็พยายามสะสางให้เสร็จ แต่เราต้องใจเย็นๆไว้ ในเรื่องของการงานก็จะผ่านไปได้ด้วยดี ต่อจากนั้นเราก็จะทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภ ในช่วงของวันที่ ยี่สิบหก จะมีดาวอังคารเข้าสู่ราศีพิจิก อันนี้ จะทำให้ชาวราศีกันนั้นมีโชคมีลาภกลับมาอีกครั้ง จะทำอะไรก็จะมีโชคมีลาภมีความสำเร็จ อย่างง่ายดาย การงานจะหาง่ายการเงินก็จะหาคล่องชาวราศีกันนั้นในช่วงของเดือนตุลาคมนี้ย่อมจะมีการเปลี่ยนแปลงได้ การทำมาหากินนั้นบางสิ่งบางอย่างก็มีสะดุดมีการติดขัด แต่สิ่งที่ดีๆก็มีมากในช่วงนี้ ในเรื่องของการงานบางคนได้งานที่ดีบางคนก็มีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาท่าน หยิบจับอะไรทำอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือ มีความสำเร็จอยู่เรื่อยๆ การงานก็ถือว่าในช่วงของเดือนตุลาชาวราศีกันนั้นจะไม่ว่างจะมีงานทำอยู่เรื่อยๆมีงานใหม่ๆเข้ามาท่าน ท่านหยิบจับอะไรในช่วงนี้จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย ในเรื่องของการทำงานก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีโชคลาภนั้นก็จะมีเข้ามาหาชาวราศีกันในช่วงของเดือนตุลาการเงินการทองถือว่าไม่บกพร่องอะไรหยิบจับอะไรก็มีความสำเร็จอย่างง่ายดาย ชาวราศีกันนั้นถือว่าดวงของท่านเปิดรับแต่สิ่งดีๆโชคลาภก็จะมีเข้ามาหาท่านในเรื่องของการทำมาหากินก็เรียกว่าเบาอกเบาใจได้ ถ้าหากว่าเราเป็นลูกน้องเขาก็จะมีเจ้านายคอย เมตตาคอยรักใคร่คอยให้การสนับสนุนเรา เราจะทำอะไรเขาก็ช่วยเหลือเรา ในเรื่องของการเงินการทองถ้าเราติดขัดหรือว่าเราไม่พอใช้ เราก็สามารถเบิกเขาได้หรือว่าเขาก็จะให้การสนับสนุนเรา ในช่วงนี้แต่ถ้าหากว่าเราชอบลงทุนชอบทำงานส่วนตัว อันนี้ก็ถือว่าดีอีกเช่นเดียวกันท่านจะลงทุนอะไรก็ให้ท่านรีบไฟฟ้าทำได้เลยชาวราศีกันนั้นจะมีความสำเร็จ อย่างง่ายดายในช่วงนี้ทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมีความพร้อมอยู่แล้ว ในเรื่องของการทำมาหากินชาวราศีกันนั้นจะไม่ยุ่งยากอะไรหนักหนาในช่วงนี้ผิดกับในช่วงก่อน ในช่วงก่อนนั้นถือว่าล้มลุกคลุกคลานทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอชาวราศีกันนั้นช่วงก่อนนั้นจะไปพึ่งพาอาศัยใครก็ยากแสนจะลำบากแต่ต่อจากนี้ไปท่านจะพึ่งตัวเองทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเป็นเงินเป็นทองการงานก็จะดีจะมีงานใหม่ๆเข้ามาหาท่านท่านยิ่งขยัน ยิ่งทำงาน ในช่วงนี้ก็ถือว่า มีโชคมีลาภท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนอยากได้อะไร ในช่วงนี้ก็ย่อมได้อยู่เสมอไม่ว่าท่านจะทำงานอะไรก็จะมีคนคอยช่วยเหลือและมีคนให้กำลังใจท่าน แต่ก็ท่านทำงานเกี่ยวกับรับราชการจะมีบริวารมีลูกน้องอีกด้วย ในช่วงต่อไปนี้ถ้าหากว่าท่านทำงานเกี่ยวกับบริษัทห้างร้าน ก็ถือว่าท่านจะเป็นคนที่มีวาจาศักดิ์สิทธิ์พูดอะไรก็มีคนคอยช่วยเหลือท่าน อยู่เสมอในช่วงนี้ถือว่าในเรื่องของการงานดีการเงินก็ดีในช่วงนี้โชคลาภก็จะมี อยู่บ้าง ในเรื่องของการเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภบางทีบางครั้งก็ได้ดิบได้ดีบางคนก็ไม่มีโชค ไม่มีลาภบางคนก็มีบ้างเล็กๆน้อยๆ ก็ขึ้นอยู่กับที่เราเคยทำมา บางคนนั้นก็ไม่มีโชคไม่มีลาภบางคนก็มีโชคมีลาภก็ขอให้ทุกท่านอย่าได้วิตกหรือว่าอย่าได้กังวลอะไร การทำมาหากินในแต่ละคนย่อม จะไม่เหมือนกันบางคนก็โชคดีทำอะไรหยิบจับอะไรก็มีโชคมีลาภเป็นเงินเป็นทองบางคนก็ฝืดเคืองอันนี้ก็ขอให้ชาวราศีกันนั้นทำใจไว้ ในเรื่องของความรักความใคร่ก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดี ไม่ว่าจะเป็นหญิงเป็นชายในช่วงนี้ความรักของท่านนั้นจะมีเสน่ห์ไปเหนือไปใต้ไปทางไหนก็จะมีคนถามไทย มีคนถามถึงกันอยู่ตัวของท่านนั้นก็ขออย่างเดียวอย่าเจ้าชู้ถ้าหากว่าท่านมีคู่อยู่แล้ว ก็อย่าไปคิดเจ้าชู้ถ้าหากว่าท่านเจ้าชู้จะทำให้ครอบครัว ของท่านนั้นวุ่นวายหรือว่ามีการ ที่เรียกว่า ไม่มีความสุขก็ว่าได้ถ้าหากว่าเราไม่เจ้าชู้เราก็จะมีความสุขอยู่กับครอบครัวของเราเพราะฉะนั้นท่านใดที่เกิดอยู่ในราศีกันในช่วงของเดือนตุลานี้ มีทั้งสิ่งดีๆและมีทั้งสิ่งที่ท่านต้องระวังในช่วงนี้บางคนก็ มีโชคมีลาภได้งานใหม่ได้รถใหม่ได้บ้านใหม่ ก็ขึ้นอยู่กับดวงของเราอีกเช่นเดียวกัน บางคนยิ่งทำยิ่งขยันในช่วงนี้ก็ยิ่งมีเงินมีทองทำอะไรก็มีความสำเร็จอย่างมากในช่วงของเดือนตุลานับว่าเป็นเดือนที่ดีเป็นเดือนที่มีการเปลี่ยนแปลงของชาวราศีกันในช่วงนี้ก็นับว่าดวงของท่านนั้นมีความโดดเด่นอย่างมาก ท่านจะทำอะไรรีบลงมือทำได้เลยชาวราศีกันนั้นจะมีความสำเร็จอย่างง่ายดายการค้าขายหรือว่าการลงทุนก็เหมาะอย่างยิ่งในช่วงนี้ท่านจะไม่มีใครขัดขวาง ลงทุนอะไรก็จะมีคนช่วยเหลือมีคนคอยสนับสนุนท่าน ไม่ว่าท่านจะเปิดกิจการห้างร้านหรือว่าจะทำอะไรก็แล้วแต่ดวงของท่านนั้นจะมีความรุ่งโรจน์มีความสดใส ในเรื่องของสุขภาพและพรานามัยก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่ดีไม่ค่อยเจ็บ ไม่ค่อยป่วยไม่ค่อยเป็นอะไรเพราะว่าภูมิต้านทานของท่านก็ดีในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านนั้นมีความแข็งแกร่ง การใช้รถใช้ถนนไปเหนือไปใต้อันนี้ท่านระวังไว้บ้าง จะเป็นการดีขับขี่ไปทางไหนก็อาจจะมีเล็กๆน้อยๆอุบัติเหตุให้ท่านระมัดระวังไว้ก็จะเป็นการดี ในช่วงของเดือนตุลาคมนี้มีทั้งการเงินดีการงาน ก็มีมาทำอยู่เรื่อยๆงานที่ท่านทำอยู่นี้นั่นก็เป็นงานที่ดีทำแล้วมีชื่อเสียงโด่งดังอีกด้วยงานของท่านจะเป็นงานที่ยั่งยืนและถาวรท่านยิ่งขยันยิ่งทำงานก็ยิ่งมีเงินมีทองเป็นกอบเป็นกำเข้ามาหาท่านอีกด้วย บางคนถึงกับไปทำงานต่างถิ่นต่างแดนอันนี้ก็ถือว่าดวงของท่านก็มีโชคมีลาภอีกท่านจะได้รับทรัพย์จับเงินก้อนได้ไปพบปะสังสรรค์กับผู้คนอีกมากมายก็ถือว่าในเรื่องของการงานนั้นก็ดีบางคนก็ไปทำแทนเจ้านาย บางคนก็เจ้านายใช้ไปก็ถือว่าท่านนั่นแหละเป็นคนที่ เป็นคนที่เจ้านายไว้ไว้ไว้วางใจ จะทำอะไรก็มีความสำเร็จในช่วงนี้การติดต่อไม่ว่าท่านจะ ไปติดต่อในเรื่องของการงานการเงินก็มีความสำเร็จในช่วงนี้ท่านจะไม่ติดไม่ขัดการเซ็นสัญญงสัญญาเอกสารอะไรในช่วงนี้ก็จะมีความสำเร็จอย่างง่ายดาย แต่ท่านตรวจสอบดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะเซ็นอะไรลงไปก็ถือว่าในช่วงนี้จะไม่มีความผิดพลาดอะไร ในช่วงนี้ถือว่าดวงของท่านที่เกิดอยู่ในราศีกันนั้นมีความสดใส มีความสว่างไสวทำอะไรก็มีโชคมีลาภ ดวงของท่านจะดีกว่าในช่วงก่อนนั้นในช่วงก่อนถือว่าดวงของท่านตกอับอาภัพทำอะไรก็ติดขัดอยู่เสมอ แต่ต่อจากนี้ไปดวงท่านจะพุ่งลุ่งแรง จะทำอะไรก็มีโชคมีลาภเข้ามาหาท่านอย่างง่ายดายการกินการอยู่ก็ถือว่าอุดมสมบูรณ์ไม่สะดุดไม่ติดขัดอะไรทั้งนั้นเพราะฉะนั้นท่านฟังคลิปของเรา จงใช้วิจารณญาณในการที่เข้ามารับฟังเมื่อฟังกันแล้วเห็นดีเห็นงามก็อย่าลืมกดติดตามให้กับผู้จัดทำรายการก็ขอขอบคุณล่วงหน้า ไว้ณโอกาสนี้ขอให้ท่านโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปใหม่อีกครับ สวัสดี